ทำไมเราถึงต้องเรียนพระคัมภีร์คำตอบง่ายๆคือ ทำให้เราทำไม รู้จักพระเจ้า มากขึ้น เอาถ้อยคำของพระเจ้านำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทำให้เราเรียนรู้จักพระประสงค์หรือความต้องการของพระเจ้า นั้นสำคัญการเรียนรู้จักความต้องการของพระเจ้าสำคัญพี่น้องเข้าใจใช่ไหม พี่น้องมีความต้องการของพี่น้องเยอะแยะและพี่น้องอยากบรรลุความต้องการของพี่น้องใช่ไหม จริงหรือเปล่า แต่ พระผู้สร้างเรา ก็มีความต้องการที่สร้างเรามาพระองค์ก็มีความต้องการสำหรับชีวิตของเรามากมายเหมือนกัน ทีนี้พี่น้อง เมื่อเราตอบสนองความต้องการหรือพระประสงค์ของพระเจ้า คุณรู้ไหมมันก็เหมือนพ่อแม่ ทำทุกสิ่ง เมื่อมีลูกทำทุกอย่าง เมื่อมีลูกฟังดีๆนะเมื่อพ่อแม่มีลูก โอเค ความต้องการของพ่อแม่ก็มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็ทุกอย่างที่ของพ่อแม่มี ถ้าลูกตอบสนองถามว่ามันจะไปไหนถามว่าสิ่งที่พ่อแม่มีเยอะแยะมันจะไปไหน จะไปไหน ก็อยู่กับลูกหรือคุณไม่เข้าใจพวกนี้เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ทำอะไรไว้ให้เรามาดิ้นรนเองเลยไม่ค่อยเข้าใจ แต่สำหรับวันนี้ให้พี่น้องเข้าใจ ในมุมมองที่พระเจ้าต้องการอยากให้เรารู้จักพระประสงค์ของพระเจ้าและตอบสนองพระประสงค์ของพระเจ้าอาเมนไหม โอเคไหม ดังนั้นพี่น้อง เราเองจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จักพระประสงค์ของพระเจ้า นั้นการเรียนพระคำของพระเจ้าสำคัญต่อชีวิตผู้สิครับการเรียนพระคัมภีร์ การอ่านพระคัมภีร์ มีความจำเป็นสำหรับชีวิต นะและมันทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็ทำให้เรารับผิดชอบผู้อื่นได้ด้วยอาเมนไหม รับผิดชอบผู้อื่นได้ด้วยโอเคไหม